ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ หลังจากที่เราหยุดยาวมานะครับ หลายๆวันในช่วงเทศกาลมหาสงกรานต์นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ อยู่ในเว็บไซต์ พี โอ เค นะครับ มาเล่นกับผู้เล่นทางบ้านนะครับ สีขาวเปิดเบี้ยขึ้นมาแล้วนะครับ กินเบี้ยคู่ขึ้นมาก็ จังหวะนี้ตีเบี้ยรับขึ้นไปนะครับ <coughs> สงกรานต์ปีนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ เงินทองไหลมาเทมานะครับ มีความสุข หลังจาก สงกรานต์เราไปแล้วนะครับ ตลอดไปนะครับ ตลอดทั้งปีเลยนะครับ อ่าวันนี้เราก็มาดูเกมกันต่อนะครับ คู่ต่อสู้เปิดเบี้ยคู่ริมนะครับ จะเป็นม้าเทียมหรือม้าอุปการซ้ายนะครับ เราก็มาลุ้นดูอีกทีนึงนะครับ แต่เกมวันนี้นะครับไก่เก้าฟ้าก็เป็นม้าโยงขวานะครับ อยู่สีดำนะครับ จังหวะนี้เรากินตัดเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ ใช้เบี้ยกินครับ ใช้เบี้ยกินก็ เอาเบี้ยค้ำนะครับ เบี้ยขอไข่ค้ำขึ้นไปนะครับ หรือจะเป็นม้าโยงซ้ายนะครับของสีขาวนะครับ สีขาวก็ยังไม่เผยนะครับ กินมากินกลับนะครับ เอาเรือกินแล้วก็กินกลับเข้าไปนะครับ ขยับขุนขึ้นมาในตำแหน่งนี้ อืม ตำแหน่งนี้เราก็ต้องตีฝั่งซ้ายกันบ้างนะครับ กินตัดเข้าไปครับ สู้กินกลับเข้ามานะครับ ระเบิดเบี้ยไปเลยไหม นะครับ ระเบิดเบี้ยขึ้นไปเลยนะครับ ท้าตีท้าต่อยนะครับ ท้าชนหน้าบ้านตัวเองเลยนะครับ เปิดบ้านเล่นเลยนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ คู่ต่อสู้เสริมโคนขึ้นมาเราทิ่มใส่เม็ดเลยนะครับ คู่ต่อสู้ไม่กินตัดเข้ามานะครับ เราก็ทิ่มใส่เม็ดนะครับ ทำให้เม็ดของสีขาวเนี่ยเสียตำแหน่งนะครับ คู่ต่อสู้กินย้อนกลับขึ้นมา ใช้เบี้ยกินครับ ถ้าใช้เม็ดกินเขาจะโยนเม็ดมาต่อเรานะครับ ดังนั้นเราก็ คือจุดมุ่งหมายก็คือต้องการทำให้เม็ดเสียตำแหน่งนะครับ สีขาวนะครับ ไม่สนใจนะครับ ใช้เม็ดกินเข้ามาเลยนะครับ เม็ดแรกเบี้ยนะครับ ในตำแหน่งนี้ ก็ใช้เบี้ยกินขึ้นไปครับ เรียบๆนะครับ โยกม้ามาจับเบี้ยนะครับ สีขาวโยกม้ามาจับเบี้ยเราก็เอาเรือนะครับไปผูกไว้ก่อนนะครับ โยกม้ามาจับกินเบี้ยอีกนะครับโอ้โหท่านคู่ต่อสู้ท่านนี้นะครับก็ เดินเบี้ยนะครับเดินม้านะครับ เดินม้าได้ฉวัดเฉวียนดีมากนะครับ เอาเรือมาจับโคนเราอีกนะครับในตำแหน่งนี้ โคนเรายังไม่ขาดนะครับแต่อนาคตไม่แน่นะครับถ้าสีขาวนะครับเอามากินเบี้ยนะครับ ดังนั้นเราก็ ขยับขุนขึ้นไปนะครับ ไป support นะครับ แม่ทัพนะครับ ขุนพลของเราทั้งสองตัวนะครับขึ้นไปแล้วนะครับ โยนโคนขึ้นมานะครับมาแลกเราก็ จังหวะนี้เอาไว้ไม่ได้นะครับโคนตัวนี้เก่งมากนะครับ เอาม้ากินนะครับ เอาม้ากินแล้วก็เอาม้ากินนะครับถ้าเอาเบี้ยกิน ใช้เรือกินนะครับ ใช้เรือกินในตำแหน่งนี้ เอาเรือออกคลองได้ไหม ออกคลองครับไปก่อกวนบ้างนะครับ โดนคู่ต่อสู้โจมตีมาหลายรอบนะครับผูกไว้ก่อนครับ เรายังไม่ให้กินง่ายๆนะครับ เอาม้าไม่ผูกครับ นะครับ ถ้าเรือไม่หนีนะครับเดี๋ยวไก่เก้าฟ้าจะเอาโคนครับหมุนโคนขึ้นไปนะครับอ่าหมุนโคนลงมาครับ แหมเรือไปซะแล้วนะครับ เอาเรือไป จับกินเบี้ยนะครับ อย่างน้อยต้องได้หนึ่งตัวนะครับ สีขาวจะทำยังไงนะครับในจังหวะนี้นะครับก็บุกกันใหญ่นะครับ ตอนนี้เราได้เข้าทำมั่งนะครับ คู่ต่อสู้ท่านนี้ก็เดินได้จุกจิกดีพอสมควรครับ ถอยโคนมาผูกเบี้ยจุดอ่อนนะครับ กินเบี้ยริมก็ได้นะครับแต่ ยังไม่อยากกินนะครับ เสริมโคนขึ้นไปก่อนนะครับ คือเราไม่อยากให้ เรือของสีขาวนะครับได้หลุด หลุดลงมาด้านหลังนะครับหลังบ้านนะครับ ซึ่ง ถ้าหลุดมาได้นะครับ ทั้งม้านะครับทั้งโคนนะครับก็จะไหลมานะครับเป็นช่องเลยนะครับ ดังนั้นเราจึงจำเป็นนะครับที่ต้องเอาโคนไปปิดก่อนนะครับ เบี้ยตัวริมเรากินเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ก็ฝากนักหมากรุกมือใหม่ทุกท่านนะครับ อ่าเรากินได้บางทีเราก็ยังไม่ต้องรีบกินนะครับเอาตำแหน่งหมากก่อนนะครับ ถอยม้ามาตำแหน่งนี้ก็ต้องกินกันแล้วครับนะครับ ถ้าคู่คู่ต่อสู้ถ้าคู่ต่อสู้จะเอาเรือออกเนี่ย เราก็จะใช้โคนนะครับใช้โคนปิดๆเนี่ยเราไม่ให้ออกนะครับค่อยๆร้อยไปเรื่อยๆนะครับคู่ต่อสู้ขยับม้ามาครับเราขยับม้าขึ้นไปจับเบี้ย สีขาวก็ใช้ขุนผูกนะครับ ต่อต่อไปเราก็ ปล่อยแล้วครับให้ลงไปเลยครับ เอาโคนขึ้นไป จะมาฝั่ง เอาเรือมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จับกินม้าหรือเปล่าเสริมโคนขึ้นไปก่อนนะครับ จับม้าแล้วก็ถอยขุนนะครับ จับกินเบี้ยนะครับ จับกินเบี้ยก็คงต้องปล่อยนะครับ เอาโคนไปกับเอาเรือไปกดนะครับ เอาเรือไปกดดีกว่านะครับ จังหวะนี้ เอาม้ากินเบี้ยนะครับ ขุนกินมาเรากินโคนนะครับ กินโคนครับ ถ้ากินเบี้ยเราเราจะเอาเรือลุกกินม้านะครับอ่าตำแหน่งนี้โอ้ลุกกินม้าเขาก็หลบได้นะครับ จังหวะนี้ก็กินเรือไปครับนะครับ ทีนี้เราก็มาวัดกัน ที่ปลายกระดานนะครับ เดินเบี้ยเข็นขึ้นไปหงายครับ เบี้ยตัวนี้ตัวสำคัญนะครับ เบี้ยริมของไก่เก้าฟ้านะครับไปครับ ไปให้ไวนะครับวิ่งร้อยเมตรไปเลยนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เหนื่อยเขาหยุดพักนะครับเสริมโคนขึ้นไปไปผูกเบี้ยไว้นะครับ โยกม้าครับ เวลาก็เหลือน้อยเต็มทีนะครับเพราะว่าเล่นกันเกมนี้สิบนาทีนะครับ หงายเบี้ยครับ เบี้ยตัวสำคัญนะครับสามารถไปกินนะครับกินร้อยมาลัยของสีขาวนะครับ เบี้ยสองตัวที่จุดอ่อนนะครับสีขาวพยายามเอาขุนไปผูกนะครับเราเสริมเบี้ยกลับมาครับ เรียกกลับมาจากชายแดนนะครับ เอาม้าไปจับกินโคนแล้วเฉยครับเฉยครับ อ่ากินโคนก็ยังเป็นเบี้ยเทียมอยู่นะครับ ตำแหน่งแบบนี้สีขาวในคิดผิดนะครับที่เอาม้าไปตัดโคนนะครับเพราะว่าสีดำสามารถเอาเบี้ยนะครับไปบีบนะครับให้กินผู้เล่นยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับหลังจากที่เราไม่ได้ ไม่ได้ทำลงคลิปนะครับมาหลายวันนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับต้อนรับสงกรานต์นะครับสวัสดีและพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ